อ้วน เธอจะนอนทักทายอย่างนี้หรือ ฮะ อ้วน อ้วนคัน อ้วนคันนะคะ
คนมีไม่มีไม่ถ่ายถ่ายไหมนะ
อ้วน มองกล้องหน่อยอ้วน แม่
หมามีชื่ออื่นนะ
หมาบิดขี้เกียจ แม่ สวัสดีติสวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดี <laughs> หิวใช่ไหม โอ้ย หิวใช่ไหม
ใหญ่อีกแล้วเหรอ ใหญ่อีกแล้วเหรอ
ใหญ่อีก
งงแล้วอ่ะ
ใครแย่แล้ว